ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่องเซียนไม่รู้ตัว เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเรามารับชมกันเลย เฮ้ เธอคนนี้สวยมากๆ แถมหุ่นดีซะด้วย คนสวยๆแบบนี้มาเสนอตัวให้กับคนอย่างเราเพราะลูกกอล์ฟเม็ดเดียวเนี่ยนะ
ดูเหมือนว่าสมองของเธอจะมีปัญหาหรือเปล่านะ นี่ เจ้าไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อีกอย่างข้าไม่ได้ต้องการร่างกายของเจ้าด้วย ยิ่งพอเจ้ายิ่งไปกันใหญ่ ท่านผู้อาวุโส ข้าได้อบรมเซียวเชอย่างดีมาตั้งแต่นางยังเป็นเด็ก ข้าคิดว่านี่เป็นการตอบแทนที่ดีที่สุดแก่ท่านนะครับ ปัญหาทั้งหมดของนางมาจากตาลุงนี่เอง มู่หรง พรหมจรรย์ของเจ้าไม่ใช่สิ่งที่ควรให้แก่ผู้อื่นเพียงแค่ลูกกอล์ฟเม็ดเดียวนะ เธอเข้าใจใช่ไหม เมื่อท่านผู้อาวุโสมาถึงสำนักคีรี ท่านก็ต้องการใครสักคนมาปฏิบัติรับใช้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นให้ข้าเป็นคนรับใช้ของท่านได้ไหมคะ คนรับใช้ หรือว่าข้าดูไม่ดีพอที่จะเป็นหรอคะ นั่นมัน ฝากด้วยนะ ในตอนแรกเจ้าบอกว่าจะให้เซียวเชเป็นลูกสะใภ้ข้าไง ไว้หน้ากันหน่อยสิ ถ้าเจ้ามีความสามารถ เจ้าก็ไปแย่งจากผู้อาวุโสเลย มันก็ช่วยไม่ได้อะนะ เพราะเจ้ามันไร้ความสามารถเอง แถมนั่นคือความต้องการของเซียวเชด้วย ลึกซึ้งขนาดนั้นเชียว ไม่ใช่ว่าเจ้าโลภมากเฉยๆหรอกเหรอ ข้าไม่รู้ว่านี่แม่งโชคดีหรือไม่ดีกันแน่ที่ได้ผู้อาวุโสเข้ามาอยู่ในสำนัก เซียวเชไม่ได้บรรลุอย่างเดียว นางได้เลื่อนขั้นไป 10 ขั้นรวดเดียว แล้วลูกเราจะมีโอกาสบ้างไหม หากเขาเข้าหาท่านผู้อาวุโสบ้าง แถมเขาค่อนข้างหล่อซะทีเดียว ถ้าหากว่าเขา เขาคิดอะไรแปลกๆกันแน่ ทำไมจู่ๆเราก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา เฮ้ พอได้แล้วน่า ปล่อยข้าได้แล้ว ไม่เอา อย่ามากอดกันสิฟะ เราจะทนไม่ไหวแล้วนะ เราถูกท่านเจ้าสำนักดันให้เป็นบรรพชน แถมลูกสาวของท่านเจ้าสำนักก็กลายมาเป็นคนรับใช้ของเราเพราะอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีใครที่ปกติเลยสักคน โชคดีที่ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ภารกิจเข้าสำนักคีรี จะว่าไปแล้วบรรพชนเขามีหน้าที่ทำอะไรหรอ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลย ท่านจะได้ทำหน้าที่ก็ต่อเมื่อสำนักของเราต้องการตัดสินใจ หรือเผชิญกับสิ่งไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ถ้าอย่างนั้นหากเกิดอะไรขึ้นมา ช่วยให้คนพาข้าบินกลับที่นี่ได้ไหม หากเจ้าอยากบิน เจ้าจะมาพูดด่วนๆกับคนพวกนี้ไม่ได้นะ ต้องพูดออกไปตรงๆ ท่านผู้อาวุโส จากที่ท่านขอพวกเรามาถึงแล้ว น่าเวทนา หา การเดินทางหลายไมล์ที่ไวปานสายฟ้าแลบเช่นนี้ ในสายตาของท่านผู้อาวุโส มันช้าอย่างกับเต่าหรือ เราทำให้ท่านผู้อาวุโสเสียเวลาเหรอเนี่ย เสียดายจัง ความเร็วมันเร็วเกินไป ยังไม่ทันได้รับรู้ความรู้สึกของตอนที่ได้บินเลย ช่างมันเถอะ ข้าแค่คิดถึงอะไรบางอย่างนะ ไหนๆก็มาถึงกันแล้ว เข้ามาดื่มชากันหน่อยดีกว่า งั้นข้าขอรบกวนด้วยนะครับ ดีนะท่านผู้อาวุโสไม่ได้ว่าอะไร คิดไม่ถึงเลยว่าที่สำนักของผู้อาวุโสจะเป็นเช่นนี้ ให้ข้าจัดการที่พักหรูๆให้ในสำนักท่านดีไหมครับ ไม่เป็นไรหรอก ข้าชอบใช้ชีวิตแบบนี้มากกว่า แถมข้ามีไก่มีปลาที่บ้านด้วย หืม เอ๊ะ เป็นอะไรไปนะ ไม่มีอะไรครับ อยู่ดีๆ ก็หายใจไม่ออกซะงั้น อ๋อ ใช่ค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ งั้นเดินชมสวนไปก่อนนะ เดี๋ยวข้าเข้าไปชงชาให้ก่อน ไม่ต้องก็ได้ครับ จบแล้ว ข้าไม่เคยเห็นทิวทัศน์แบบนี้มาก่อนเลย ต้นท้อที่มีพลังชีปกคลุมเต็มไปหมด บ่อปลาที่มีพลังชีปกคลุมเต็มไปหมด ไก่ที่มีพลังชีเต็มไปหมด ขนาดไม้กวาดก็ยังมีพลังชีเหมือนกัน ทั้งสวนเลย ที่อยู่ของท่านผู้อาวุโสน่ากลัวจังเลย พวกเราทำยังไงดี ไม่แน่ท่านผู้อาวุโสกำลังทดสอบพวกเราอยู่ พวกเราต้องอดทน นี่คือวิธีฝึกฝนความอดทน